ดอกไม้อะไร
ดอกทองแม่มึงไงเป็นกะหรี่
โอ๊ยด้วยด้วยป้า
ลูกเลยเหี้ย
โอ้จะบ้าตาย
อุ้ยแล้วหน้าจอมันดำอ่ะเอาไงดีวะ
เออ
เซ็ตอีกแล้วเหรอ
อาถรรพ์เพชรทีกมันเริ่มแล้วอะพี่โก้ตำนานเล่นเพชรทีกไม่เคยชนะเลยอะ
เฮ้ยใครไปอ่ะ
อ้าวพี่โก้
ไปเลย
เพชรทีก
ชีเริ่มแล้ว
โคตรน่ากลัว
อาถรรพ์พีที
เกี่ยวสิ
พี่โก้วิ่งเข้าตรงกลางเลย ไปแล้วพีที ทันไหมทันไหม
เกมเริ่มไปยังเนี่ย
เริ่มแล้ว
แล้ว
โอ้ผ่านมา15 นาทีแล้วตีมังกรไป3 ตัวแล้วเนี่ย
ตีเน็กซัสไป3 อันแล้วอ่ะพี่โก้
ยังไม่จบอีกเหรองั้นอ่ะ
ยัง
นี่ซะอีกฝั่งกับมันจะเกิดแล้วอ่ะ
ในท่านอีกฝั่งมันกำลังจะออกมาต่อยกันแล้วอ่ะ
โอ้โห
15 นาที
พี่โก้รีบเข้ามาเร็วต้องการซีซีเดี๋ยวปูฝั่งนู้นมาวิ่งเข้าเส้นชัยก่อน
หาฟอร์จูนนี่เหรอซีซี
เอฟมันนั่นซีซี
สโลไงสโลไม่ให้ปูวิ่งไปถึงเส้นชัย
อยากเล่นเหมือนกัน
มีเอลล่ากับโบลิเวียนะ
ครับ
ฉันชอบที่มันมาแบบ ออดิซี่กับสตาร์การเดียนมันต้อง
ที่ว่าแม่งตีกับมอนอ่ะชอบหมดเลยทุกอันเลย
เออ
ตอนสตาร์การเดียนนะโหเล่นตัว damage แล้วเครียดเครียดบิ๊กเล่นสารกาตลอดเลย
เครียดกว่า
โอดิซี่
เล่นได้แค่5 ตัวมึงคิดดู
โอดิซี่ ตอนโอดิซี่มายังเล่นยังไม่เคยฆ่าเคนได้เลยยังไม่
แล้ว quest อะโคตรยากอีดอก
ใช่หรอ
แม่งยืนซ้อนกันที่จะล็อกไอ้ลูเชียนเสร็จล็อกโดนไอ้ลูกบ
นี่กดไอ้นี่ตลอดเลยโซน่า
โอ้โหแม่งเอ้ย
เนี่ยน้องเนาไม่ได้บัวเห็นปะ
เอาไปทำไม
ตามเลยอะ
ไปได้นะ อุ้ยอุ้ย
ไม่นึกว่ามันจะหยุดอ่ะ โอ้เสียฟรีเลย
ตัวนี้ตัวนี้
ได้หมดแล้วเนี่ย
จะได้กลัวมึงมี damage ไม่พอปิด
ไม่มี damage
ทำไมพี่โก้ไม่ขึ้นไปเอาบัว
เอาตายแล้วนะ
ตายได้เนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แว่นเดินถอยเลยเดินถอยเลย
โอ้โหตายอ่ะ แพ้แล้วแหละเกมเนี้ย
นี่ไง
อยู่ทรงไม่น่าจะมีชัย
ไม่ไหวละ
ใหม่ ใหม่เดี๋ยวเอาใหม่
อาหารเบทีก
<laughs>
พอพิธีครบมันเป็นอย่างเงี้ยมันต้องมีพิธีเก๊ตัวหนึ่งเว้ย ก็เหมือนครั้งที่เล่นกันเรายังชนะเลยที่
เย้
พิธีกันแล้วกูรีซินทองตัวเดียว
เราเคยชนะเหรอเพจอีกอะ
เคยแต่มีกูเป็นวิธีเก๊ตัวเดียว คนอื่นเล่นตัวพิธีกูเล่นรีซินร่างทองอ่ะ
มันไม่มันเพราะว่ามันชนะเพราะไม่ใช่เพชรทีกไง
ไม่ชนะไง มันไม่ใช่ไง เออ
พี่แว่น
ทิปเกิน ทิปไม่เจ็บ
ไหนคลิกไม่เจ็ด
เอ้าเมื่อกี้เห็น7ตัว
เจ็บไหน
ไม่ตาย
มันอันติยังอ่ะ
เสร็จแล้ว ต่อได้พี่
โอ้ไม่พอนิดเดียวเอง
ไอ้รถเข็นกำลังขึ้นไป
โอ้จะบ้าตาย
เนี่ย
ไม่ได้ออกไม่ใจอ่ะไม่ใช่
เอาเลย อย่าทำนี้เรื่อยๆอ่ะ
มันมีไฟ
ไม่งั้นต้องรวยไว
โอ้โหอีดอก
หายล้างหายหมด
ผมจะเป็นนิโคนะ จะบ้าตาย ขอพลาด
แม่งเฝ้าว่ะ
รอสกันเนอร์ตีให้นั่นเสร็จ
ดูมาก่อน
โอ้โหยังจะตายให้อยู่
โอ้ย อิสระ
เฮ้ยพี่
นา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 
ปะ
นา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 
อุ้ยอุ้ย
เพื่อนต่างมือจังเลย
ปวดหมดแล้ว
โหบาป นี่มันไป ทิ้งโยนนี้เลยก็ได้มั้ง
ที่ตรงนี้เคยมีเรา
มาทางนี้ เราตีอันนี้เราตีอันนี้จังหวะมันโดนวะ วาย
ที่เริ่มเรื่องช่วงหวาน
สกันเนอร์เข้ากลาง
จะยิ้มเรื่อยไป ว่าตอนจบนั้น
ล่างหายหมด
สวยไม่ซึ้งใจ
หายแล้วนะ
เรื่องราวของเธอและฉัน
ข้างเนาขึ้นบน ขึ้นกลาง
โอ้ ฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอที่ยังจำยังเหมือนเดิม เธอไม่เคยทิ้งกันไป
โอ้ย ดอก
เราไปช่วย โอ้ยกระโดดไปอีก
ฉัน
เอ้า
ก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอ ยังคงตกใจยังละเมอ
โอ้โหนิดเดียว เออไง
ทิ้งกันไป
สวย ไม่ใช่ฝั่งนี้นะ
อันติพวกสามไปเลย
อูตา
งดงาม
พี่เกยโยม มีความสุขละ น้ำตาผู้ชายขอใจได้แก้
มุมนี้สวยมุมนี้สวยตามอยู่ตามอยู่
ผม เข้าไม่ได้นะเธอ
โอ้ โอ้ยอ้าว pentakill pentakill แป๊บนึงพี่โกยาพี่โกยา
<laughs> อุ้ยเสียงตันเลย
โอ้ย
น่าจะเอายากอ่ะ
นี่
เออ
โอ้ยกูจะกรี๊ดกูจะเป็นบ้า
คิดใหญ่เลยว่ากูควรเห็นร้านตรงนี้
ถ้ายังไม่อยู่กูจะเป็นบ้าจริงนะ เสียงตัดเลยอะ
โอ้ย
ลุ้นมาก
คิดได้ก็ถ้าเกิดกูรัดได้ก็จะฮากว่านี้
ต้องลามละ
ไฮไลท์ขยี้ยิงดำ
ก็น่าจะโดนซูมหน้าลงช่องอะ
<laughs>
แล้วก็เขย่าหน้าจอนะ เอฟเฟกต์เขย่า
สวยพี่ถอย เลิศเลิศเลิศ
และไฮไลท์ 2024
ไม่แต่น้องน้องคนที่เล่นด้วยข้างๆคือหัวร้อนเลยอะ
พี่วัน
โอ้ไม่ตายเฉย
โอ้ยพี่วัน โอ้ พี่สตาร์ทไปก่อน สวยสวยสวย
ตอนนี้ออกฮาร์ติวคุ้มปะวะ
ไม่น่ามั้ง
ไม่ทันแล้วมั้ง
ไม่ฮาร์ติวฟอร์เซนฮาร์ด
ทัน
เส้นฮาร์ดคุ้มอยู่มั้งช่างใจเส้นฮาร์ดกับไออีอ่ะ เอ้ย
ไอ้
เส้นฮาร์ดกับโอเมนอ่ะ
ได้ ได้ไอ
นี่
ได้ ไอได้
มันแบบ
เอียกับไอเอีเหรอ
นะ
มันกันขี้ไง
ไว้ไว้ไว้
เอ๊ะมีสมัยนะ
เอดีอยู่ล่าง
ไม่รู้เหมือนกัน
บ่ออะไรหรอ
บอลลู
เนี่ย ฮะบ่อเลยนะ
ไม่มีสมัยอ่ะ
โอ้ย
บอลลู
โอ้โหข้างหลังข้างหลัง
ทำไมลูเชียนมาเร็วจังอะ
โอ้ยเสียดายจังไม่เป็นไร เราออมไหมน้องว่าถ้าเราออเราน่าจะมีสิทธิ์ชนะมากกว่า
อืม
แล้วก็รีบจบ ไม่อยากเล่นนานขัดตานานแล้วมัน ไม่เลิศถ้าเปิดนิโกะก่อนละน้องเบิร์ตตายได้ในชุดไม่ถึงชุดอะ
ถ้าเห็นมันนะนะ
<laughs> ถ้ารู้มันเป็นใคร
ถ้ารู้ว่ามันเป็นตัวไหนอะนะ
รู้มันเป็นใคร
<laughs>
จริงๆนี่อาจจะเป็นนิโกะก็ได้นะที่เดินอยู่เนี่ย
แต่
สวยมาก
อุ้ย
น้องขอได้ไหม โอ้ไม่ได้จ้าชนะได้ชนะได้จบละ เย้
โอ้
ชนะได้ pentakill
นี่แพ้เชียร์เขาเรียกว่าเกิดจากสนับ
ไว้ ตี สวยงาม
นี่ไง
กูแบกอีแกก <laughs> แพ้เฉยงงจัดกูแบก
ใครบอกแพ้ใช่
ลูเชียนลูเชียน